โดราเอมอนตอนพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจิ๋ว
ลำบากใจจังคงต้องขอร้องโดราเอมอนแล้วมั้ง กลับมาแล้ว เอ๊ะ กระติกหางติ๊กๆแบบนี้แปลว่าอารมณ์ไม่ดีโอ้ยจริงสิก็ไม่ต้องปลุกก็ได้ดีดา แอบหยิบเอาของเอามาเลยละกัน เฮ้ยประตูไปที่ไหนก็ได้เฮ้ย เอ้ยอะไรเนี่ยอย่าทำให้เสียงแข็งตัวเหรอไม่ต้องการอ่ะ เอ้ย เบ็ดมือเหรอ บ่อตกปลาแบบพกพา ให้หยิบเจอแต่ของที่ไม่ต้องการเนี่ย ประตูไปที่ไหนก็ได้ออกมา
อ๋อ เฮ้ยนายทำอะไรเหรอหยิบของพิเศษออกมาทำไมเล่า
คือแบบว่า
พอลงลิฟต์ไปถึงชั้นล่างนะ เราก็จะเจอกับก้นทะเล ฝูงปลาที่มองเห็นผ่านอุโมงค์กระจกหนาๆเนี่ย มันงดงามมันก็อยู่ในความฝันเลยแหละ
โอ้
พอละฉันไม่พูดเรื่องนี้แล้วดีกว่า
ว้าว
เพราะว่าความวิเศษของสวนน้ำใต้ทะเลนั้นนะ ถ้าไม่ได้เห็นเองก็ไม่มีวันจะเข้าใจหรอก
เพราะงั้นนะทุกคนก็เลยตกลงกันว่าจะขอให้โดราเอมอนพาไปน่ะ
อ๋อจะตกปลาเนี่ยบ่อตกปลาแบบพกพา
<laughs>
ทำให้ตัวเล็กลงด้วยไฟฉายย่อส่วนสร้างพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจิ๋ว อ่ะแล้วไปทัศนศึกษาด้วยเรือดำน้ำเหรอ
เอ๊ะ
ไอเดียดีไม่สมเป็นนายเลยแฮะ
จะอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ
มาสร้างสวนน้ำที่สวยไม่แพ้ของซิเดียโอกันดีกว่า
อ้าว
อ่ะ
ฮะ
เอ้ย ตกได้แล้วดิ สงสัยจะตัวใหญ่น่าดูเลยแบบนี้อึ๊บอึ๊บหนักหนัก
อุ้ยเอ้
โอ้ย
ย
ตายแล้ว จะจ๋า โอ้ย
โดราเอมอน
เฮ้ย
เฮ้ย
จะไป
เป็นไรเปล่าอะ
จะไป โอ้โชคร้ายจะมัดเลยตั้งแต่เช้ามายังไม่เจอเรื่องดีเลยอ่ะโอ้ย เอ๊ะเมื่อกี้เราฝืนมากไปแล้ว ต้องตากให้แห้งซะก่อนแล้ว
ห้องเปียกไปหมดเลยอะ
เปลี่ยนไปใช้วิธีอื่นดีกว่านะ อันดับแรกย่อขนาดปลาให้เล็กลงก่อนแล้วกัน
เอ้าแบบนั้นก็ตกไม่ได้ดิ
ก็ผูกตะข่ายเอาไว้กับเรือดำน้ำแล้วก็ปล่อยลงไปในทะเลเดี๋ยวมันก็ได้ปลามาเพียบเลยแล้วนะ
จริงเหรอ
นั่นเรือมาแล้ว
ไหน
อ๊บน่านี่ไงได้มาเยอะเลย
จื๋ยแล้วปลามันอยู่ตรงไหน
ตอนนี้น่ะปลาย่อส่วนอยู่ไงเล่า
ที่เหมือนเศษขยะนั่นนะปลา มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
พอเราตัวเล็กลงก็เห็นเองนะ ปรับความกว้างของผืนน้ำใหม่แล้วก็ทำให้เรือดำน้ำใหญ่ขึ้นเอาลงเรือเลย
เนอะ
มา
โอ้โห
ไปเลยไปเลย
ว้าว <laughs> เออก็ไม่เห็นจะมีปลาเลยนี่
ต้องย่อให้เล็กลงอีกหน่อยนะ
หือ เอ้ยว่านั่น เห็นแล้ว สุดยอดไปเลย
ฮ่าฮ่า
<laughs> ไปสวนน้ำใต้ทะเลก็ไม่ได้เห็นภาพแบบนี้แน่
ใช่ไหมเล่า
ฮะตรงนั้นรู้ว่าจะเป็น ปลาการ์ตูนน่ะน่ารักจังเลย อะไรอะ
อ๋อเนี่ยปลาปักเป้าไง
โอ้ย
เขาบอกว่าหนามของพวกมันนะคือเกล็ดของมันเลย
อ๋อเหรอเหมือนชุดเกราะเลยเนอะแล้วนั่นตัวอะไรอะ
เออ อ๋อปลาแสงอาทิตย์นะดิ
เฮ้ย
ว่ายน้ำได้เร็วกว่าที่คาดเอาไว้เลยนะ
เฮ้ยดูนั่น
เหรอ
นั่นมันวาฬไม่ใช่เหรอ
เอาไปดูกันเร็ว
โอ้โห
มาเริ่มต้นเลย
ใหญ่จริงๆ
วาฬเป็นสัตว์ที่มีฟันขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะ อย่าไอ้ไอ้โอ้โหเอ้ย เอ้ย โอ้ยเรือไปชนกับกระจกตู้ปลาอย่างจังเลย เอ้ยไม่ได้เรื่องเลยฮะสงสัยจะพังแล้วอ่ะ
โอ้ย ลงมาถึงก้นตู้ปลาเลย ยังไงก็ออกไปก่อนเถอะ
จะ อย่าเปิดนะ
ฮะอะไร
ตอนนี้นะพวกเราตัวเล็กอยู่อะ อยู่ก้นตู้ปลามันก็เหมือนอยู่กับก้นทะเลเลยแหละ
มีเรื่องบ้าๆแบบนี้ด้วยเหรอ เราต้องมาติดอยู่ในตู้ปลาของตัวเองเนี่ยนะ
โถแล้วตกใจไปทำไมเล่า ใช้ประตูไปที่ไหนก็ได้ดีกว่าเอา
เฮ้ยจริงด้วยสิ
เอาเจอเอ้ยอะเดี๋ยว
อะไรอีกล่ะอะไรมีอะไร
เอ้า ฉันตากกระเป๋าทิ้งเอาไว้อะ
โนบิตะไปซื้อของให้แม่ที
แม่นี่นะช่วยด้วยครับแม่ช่วยผมด้วย
โอ้ยหายไปไหนซะแล้วล่ะเนี่ยอุ๊ย อะไรนะ
จ่ายอ๋อ
อะไรกันเนี่ย เจอตัวเมื่อไหร่จะดุให้หนักเลย
จบสิ้นกันแล้วล่ะ
เออเฮ้ย
อ่ะ
ตอนนี้โนบิตะไม่อยู่บ้านนะจ๊ะเข้ามารอข้างในก่อนสิ
รบกวนหน่อยนะคร
รบกวนหน่อยนะคะ
ั บ
เอาไปไหนของเขากันเนาะ
อย่าบอกนะว่าแอบไปกันแค่สองคนน่ะหน่อยน่า
ไม่ใช่นะ
เฮ้ย
ชิซุกะเฮ้ย
ตัวเราเล็กแค่เนี้ยตะโกนยังไงเขาก็ไม่ได้ยินแล้วนะ
โอ้ยจริงสิ เฮ้ยอย่าทำให้เสียงแข็งตัวไงล่ะ ถึงจะไม่ได้ยินก็
แต่มองเห็นก็ยังดี
เออใช่
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
ฮึบช่วยพวกเราด้วย
พวกเราด้วย
เอ๊ะมีตัวหนังสือลอยขึ้นมา
ฮะ
ด้วยเราพวกช่วยเอ๊ะมันแปลว่าอะไรกันน่ะ
เอ้ยชิซุกะจ๋าใจแอน
มีอะไรลอยขึ้นมาอีกแล้วล่ะ ฮะ เจ้า ใจแอนแสนจะเฮยเฮ้ยไอ้นี่บอลซะแล้วดีตืบ
อ๋อ
โอ้ยรอดตายไปทีโอ้ย
เอ้ย ขอบใจนะฉันเป็นหนี้ชีวิตพวกนายแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
ของเขา